สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดู สวนป่านะครับอายุหนึ่งปีเดี๋ยวมาดูกันว่า สวนป่าที่เราปลูกตรงนี้นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติมันมีการรดน้ำ ก็จะเป็นประดู่เป็นสัก แล้วก็มะค่าแต้นะครับเป็นหลักนะครับ ส่วนไม้อื่นก็จะมีแซมบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามชนิดนี้นะครับก็คือต้นประดู่ป่าสักทองแล้วก็มะค่าแต้ เนื่องจากว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่โคกแล้งนะครับผมเลยเอาไม้ทนแล้งมาปลูก เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับอายุหนึ่งปีจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นประดู่นะครับต้นประดู่นี่ก็ถือว่าสวยดีนะครับเนี่ย ต้นนี้ก็สูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับเนี่ย ถือว่าเป็นไม้ที่โตดีต้น ต้นสวยนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะของประดู่ ส่วนนี้เป็นสักทองนะครับสักทองก็จะไม่ค่อยงามนะครับเพราะว่าสักทอง ส่วนใหญ่ก็จะต้นไม่ค่อยสูงครับแล้วก็ แบบนี้ครับเนี่ยนี่ลักษณะของสักทองครับเมื่อเทียบกับประดู่ให้ดูเลยครับ เห็นครับเห็นว่าประดู่จะต้นสูงใหญ่แล้วก็ ลำต้นสวยกว่านะครับก็แสดงว่าประดู่ป่าเนี่ยจะเติบโตได้ดีในพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ส่วนนี้จะเป็นมะค่าแต้ครับมะค่าแต้ก็เช่นกัน มะค่าแต้ก็อาจทนไม่ตายแต่ว่าความสูงเนี่ยจะสู้ประดู่ป่าไม่ได้นะครับนี่ นี่คือลักษณะของมะค่าแต้นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็สักทองนะครับเนี่ยสักทองก็จะไม่ค่อยงามนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นนี้ออกครับกับสักทองนี้เดี๋ยวถ้าเราตัด ต้นนี้ออกเนี่ยต้นนี้ที่มันแก่ให้ต้นนี้มันสูงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะโตนะครับเนี่ยนี่คือสักทองนะครับ อันนี้ก็ประดู่ป่านะครับเนี่ยประดู่ป่าจะต้น สวยครับต้นสวยกว่าทุกต้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นมะค่าแต้ครับมะค่าแต้ก็ สวยดีนะครับ ครับประดู่ป่าก็ต้องบอกว่าทั้งประดู่ป่ามะค่าแต้ต้นสักนะครับก็ รอดเนี่ยก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแทบมีแทบไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับแต่ว่า อาจจะมีบางต้นที่มันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าพูดถึงว่า มันมีต้นตายไหมไม่ไม่ตายนะครับทั้งประดู่ป่ามะค่าแต้สักทองเนี่ยไม่ตายเลยนะครับแต่ว่า ถ้าความใหญ่ ความสวยก็ประดู่ป่านะครับเนี่ย นี่คือประดู่ป่าครับต้นสวยดีมากนะครับ ส่วนนี้สักทองสักทองนะครับนี่สักทองก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกิ่งนี้ออกครับเอาไว้เอาไว้ต้นเดียวนะครับเอาไว้ต้นสวยๆนะครับเนี่ย นี่คือสักทองตรงนี้ครับจะตัดเอาตัวนี้ไว้เอาตัวนี้ไว้แล้วก็ อันนี้เราจะตัดออกนะครับวันนี้ ไม่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งมาด้วยครับก็เลยไม่ยังไม่ตัดเนาะนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นประดู่ป่าครับเนี่ยประดู่ป่านี่ถือว่าสุดยอดเลยครับสำหรับผมมองว่า เป็นไม้ที่ทนแล้งแล้วก็ โตไวต้นสวยมากเลยเห็นไหมครับนี่ประดู่ป่าอายุปีหนึ่งสูงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเซน ถือว่าสุดยอดมากนะครับนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสักทองครับสักทองนะครับก็จะเล็กๆก็สูงประมาณสักสามสิบเซนนะครับไม่ค่อยโต ดูประดู่ป่าครับเนี่ยประดู่ป่านี่ก็ ประมาณเมตรขึ้นทุกต้นเลยครับประดู่ป่าเนี่ยถือว่าสวยมาก อันนี้ก็เป็นมะค่าแต้ครับเนี่ยมะค่าแต้ก็จะไม่ค่อยสูง มะค่าแต้กับสักทองเนี่ยใกล้ใกล้เคียงกันนะครับความสูงนะครับนี่นะครับ ก็จะปลูกค้ากันนะครับนี่ประดู่ป่านะครับ สักทองประดู่ป่านะครับเนี่ยสวยมากเลยต้นนี้ใหญ่มากเลยครับประดู่ป่าต้นนี้ ให้ดูนะครับเปรียบเทียบกันเลยครับเนี่ยประดู่ป่า ต้นนี้สุดยอดเลยครับต้นใหญ่ดูโคนครับนี้เรายังไม่แต่งกิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาแต่งกิ่ง เนี่ยโคนใหญ่มากนะครับนี่นะครับ ส่วนนี้ก็สักทองนะครับสักทองก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้เป็นมะค่าแต้เนี่ยมะค่าแต้มะค่าแต้ก็บางต้นก็สูงบางต้นก็เล็กนะครับนี่แต่พูดถึง ก็สู้ประดู่ป่าไม่ได้นะครับประดู่ป่านี่ถือว่าสุดยอดมากครับนี่คือโซนมะค่าแต้นะครับ ก็จะปลูกสลับกันคะกันไปนะครับนี่ครับมะค่าแต้ ประดู่ป่า แล้วก็สักทองนี่ครับนี่สักทองสูงมาก สักทองนะครับนี่ที่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ถือว่าต้นที่ใหญ่ที่สุดในในสวนเลยปลูกพร้อมกันนะครับแต่ก็ไม่มั่น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้นนี้มันถึงโตมากครับเนี่ยต้นนี้ ต้นนี้สูงประมาณสองเมตรครึ่งเลยเห็นไหมครับ อายุปีเดียวครับเนี่ยต้นนี้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันถึงสูงกว่าเพื่อนมากเลยตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับสองเมตรกว่าเลยครับต้นนี้สูงมากนี่นะครับ สูงมากเลยนะครับ อันนี้คือสักทองเล็กๆสักทองนะครับอันนี้ประดู่ป่าต้นนี้ก็สูงเช่นกันครับเนี่ย ต้นนี้ก็ประมาณเมตรห้าสิบนะครับสูงมาก เมื่อเทียบกับประดู่ป่าเอ่อเมื่อเทียบกับ สักทองนะครับ ประดู่ป่าสักทองนะครับความแตกต่างนะครับคือถ้าพูดถึงความทนนะความทนทนแล้งเนี่ยก็ พอๆกันนะครับแต่พูดถึงว่า โตดีในพื้นที่แห้งแล้งนะครับก็ต้องบอกว่าประดู่ป่านี่คือเป็นไม้ที่ โตดีในพื้นที่แห้งแล้งนะครับ นี่สักทองเนี่ยก็ทนแล้งแต่ว่าการเจริญเติบโตเนี่ยจะสู้ประดู่ป่าไม่ได้นะครับแถวนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับ ประดู่ป่านะครับนี่ประดู่ป่า อันนี้ก็ มะค่าแต้ ต้นนี้จะเป็นมะค่าแต้ที่สูงที่สุดก็ว่าได้เนาะเนี่ย ต้นนี้ก็เป็นต้นมะค่าแต้ที่สูงที่สุดที่เราปลูกมาเนี่ยต้นนี้ก็น่าจะประมาณสักแปดสิบเซนครับอันนี้คือ ต้นมะค่าแต้ที่สูงที่สุดก็คือประมาณแปดสิบเซนไหมครับ นี่ ส่วนนี้ก็สักทองครับประมาณนี้ครับสักทองก็จะใกล้ๆเคียงกัน สักทองก็ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนนะครับมันจะไม่ค่อยสูงนะแต่ว่าไม่ตายแต่ว่าก็ไม่ค่อยสูงนะครับ นี่ครับก็ เป็นโซนที่เราปลูกไว้นะครับตรงนี้ก็จะปลูก เป็นไม้ทนแล้งครับจากพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นไร่อ้อยนะครับเนี่ยไร่อ้อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ผมเองนะครับผมก็จะเอาพวกไม้ป่ามาปลูกนี่ครับ ก็โซนนี้ก็ประมาณสี่เมตรนะครับที่ผมปลูกไว้สี่เมตร สี่เมตรก็จะมีอยู่สามแถวนะครับก็คือ สองแถวนะครับห่างกันสามเมตร แล้วก็แล้วก็ตรงกลางก็เอามาปลูกแซมเพิ่มนะครับก็เลยกลายเป็นสามแถวตอนแรกตอนแรกปลูกแค่สองแถวนะครับ ต่อมาก็แถวกลางนะครับแถวกลางก็เลยเอามาปลูกเพิ่ม ก็เลยกลายเป็นสามแถวนี่ครับเนี่ยก็ แต่ก่อนนี่หญ้ามันเยอะนะครับเราจะไม่ตัดหญ้านะครับเนี่ย ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้าออกอยู่นะครับนี่ครับ พอมันแล้งใบมันก็ร่วงครับคิดว่ามันคิดว่ามันตายเยอะนะครับแต่พอฝนตกลงมาปรากฏว่ามันก็แตกใบอ่อนนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้ว่า ต้นไม้ยังเหลือเยอะอยู่นะครับแล้วก็มีต้นสวยๆหลายต้นเลยนะครับ โดยเฉพาะประดู่ป่าเนี่ยเป็นไม้ที่สวยมากเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับพาเดินชมเลยครับเห็นไหมครับ จากนั้นประดู่ป่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าประดู่ป่าเป็นไม้ที่สุดยอดเลยครับเป็นไม้ที่ทนแล้งดีมากนะครับเป็นไม้ที่น่าปลูกมากครับ นี่ครับ สักทองก็งามนะครับสักทองก็โตสักทองก็ทนนะครับแต่ว่า ความใหญ่อาจจะสู้ประดู่ป่าไม่ได้นะครับดังนั้น ที่บริเวณนี้นะครับบางทีมันก็จะเป็นที่ที่เหมาะกับประดู่ป่านะครับเพราะว่าแถวนี้จะมีประดู่ป่ากับต้นมะค่าแต้เยอะเลยนะครับ เหตุผลที่ผมปลูกประดู่ป่ากับมะค่าแต้เพราะว่าแถวเนี้ยจะเป็นที่แล้งอันที่สองคือ ไม้พื้นถิ่นของแถวนี้ก็จะเป็นพวก ประดู่ต้นมะค่าแต้ต้นเต็งต้นลังพวกนี้จะจะเยอะนะครับ ผมก็เลยเอาประดู่ป่ากับมะค่าแต้เป็นหลักแล้วก็ เอาสักทองมาเสริมก็ปรากฏว่า ความทนเนี่ยก็ไม่ต่างกันครับความทนก็แทบไม่ต่างกันแต่ถ้าพูดถึงความใหญ่ก็ต้องยกให้ประดู่ป่านะครับถือว่าต้นใหญ่สูงแล้วก็ ลำต้นสวยดีมากนะครับนี่ครับ ก็พามาชมนะครับเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดจะปลูกสวนป่านะครับ การที่เราจะปลูกต้นไม้อะไรเราต้องดูว่าอันหนึ่ง ลักษณะของดินเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับดินแห้ง ดินชื้นที่ลุ่มที่ดอนนะครับ อันที่สองก็ดูว่าไม้พื้นถิ่นของเราเนี่ยที่เราเจอเนี่ยบริเวณนี้ ส่วนใหญ่เป็นต้นอะไรนะครับถ้าเราปลูกพืชปลูกต้นไม้ ที่มันเหมาะกับดินนะครับ หรือเป็นพืชเรียกว่าเป็นพืชพื้นถิ่นของแถวนี้นะครับ มันก็จะโตดีงามแล้วก็จะไม่ค่อยตายนะครับเพราะว่า แสดงว่าดินแถวนี้มันเหมาะกับไม้ประเภทนี้นะครับก็พาทุกคนมาชมนะครับ ต้นประดู่ป่าสักทองแล้วก็มะค่าแต้นะครับปลูกสลับกันนะครับ ห่างกันประมาณสักเมตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า สองปีสามปี มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ต้นมะค่าแต้จะ โตสู้ประดู่ป่าได้ไหม หรือต้นสักทอง จะโตดีแค่ไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นแนวคิดเป็นแนวทาง สำหรับคนที่คิดจะปลูกสวนป่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องของเราสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ